ยังอยู่กันที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ โดยทางจังหวัดนะครับได้จัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการสื่อมวลชน เสริมสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์นะครับ สนับสนุนแผนพัฒนาจังหวัดครับ ที่ห้องประชุมเฟื่องฟ้าลานลาบไก่รสเด็ด จังหวัดอำนาจเจริญนะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญ จัดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการสื่อมวลชน เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 ภายใต้โครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลและยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายณรงค์เทพเสนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุมพร้อมบรรยายพิเศษเกี่ยวกับแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 พร้อมทั้งนี้นะฮะการเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาสาธารณภัย อาทิการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน การรับมือกับอากาศหนาว และการป้องกันผลกระทบจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 นางมยุรีสงวนนาม ประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญกล่าวว่า เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความร่วมมือระหว่างส่วนราชการภาคเอกชนและภาคประชาชน ผ่านเครือข่ายสื่อมวลชน เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างภาครัฐและประชาชน รวมถึงสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของจังหวัดให้สำเร็จตามเป้าหมาย กิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ เพื่อเสริมสร้างการรับรู้และความร่วมมือที่เข้มแข็งสำหรับการพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญในทุกมิติครับ